เดี๋ยวออกมานะคะ
ประธานนะครับประธานนะครับเราก็เดี๋ยวนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะ ขอทางรถเหตุการณ์นะครับ ครับเดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวหน่อยครับค่อยๆนะครับดูรถเตเนอร์ดูรถเตนะครับดูรถเต
ย้ำหน่อยย้ำหน่อยย้ำหน่อยครับย้ำหน่อย
ครับดูรถเตเนอร์ครับ
ย้ำหน่อยครับขยับหน่อยแม่แม่ขยับหน่อยครับ
ขยับเลยค่ะขยับเลยค่ะแม่เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับครับขอตางนะครับขอตางนะครับเอามือนะครับ อาช่วยคุ้มกันเลยครับเนาะช่วยคุ้มกันนะครับ
โทษนะคะออมออมกั้นตรงนี้พี่ออกมานี่ออมกั้นตรงนี้แม่ถอยหน่อยค่ะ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 
เสียงปรบมือดังๆ
ถอยพี่ขออยู่ในหน่อย
นั่นไปเลยพี่ เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาว่าไงครับลำพูน สบายดีก็ ไม่เกินขนาดเลย ไม่ได้เจอกันนานนะครับพี่น้องยังจำได้ดี ว่าเป็นที่ลำพูนแห่งนี้ ที่ครั้งสุดท้ายมาเยี่ยมแล้วต้องเปลี่ยนนามสกุล เปลี่ยนนามสกุลจากพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นพิธาพารวย หรือแม้แต่ไม้ตัวนี้ที่ไม่ทำงาน ไม่รักทีเลยเนี่ย ที่จะมาบอกต่อก็คือถึงแม้ว่าพี่น้องจะให้คะแนนพวกเรามาเป็นอันดับหนึ่ง แต่ถึงยังไม่สามารถจะเป็นรัฐบาลเราไม่เสียใจครับพี่น้อง เราเดินออกจากความผิดหวังนั้นแล้วเดินต่อไปสู้ต่อไปด้วยกันใช่ไม่ใช่
อยู่ในใจเสมอ
อยู่ในใจเช่นกันครับพี่ พี่น้องอยู่ในใจของผมเช่นกัน
เสมอ
และคราวนี้
อยู่นะ
นอกจากจะมาบอกว่าเป็นฝ่ายค้านแต่เป็นฝ่ายค้านเชิงรุก เรื่องที่ดินเรื่องน้ำเรื่องปัญหาลมเรื่องเปลี่ยนปัญหาเกี่ยวกับค่าไฟแพงพรรคก้าวไกลยังทำงานเป็นทีมอย่าลืมว่าคราวนี้มีสสมากกว่าเดิมสามเท่า ทำงานเป็นฝ่ายค้านที่ท่านพึงหวังได้อย่างแน่นอนครับพี่น้องครับ